จ้ะ ในธรรมะยุคใหม่ ยุคของพระศรีอริยเมตไตรเนาะจ้ะ เพิ่นจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ เพิ่นเอิ้นว่าพระนารายณ์อวตาร พระนารายณ์อวตารก็คือมีครูบาอาจารย์เฮาเนี่ยได้เกิดการบรรลุธรรม เมื่อเพิ่นบรรลุธรรมแล้ว เพิ่นก็ได้นำเอาคำสอนนี่มาชี้บอกมวลมนุษย์ทั้งหลาย ให้มนุษย์ได้ปฏิบัติตนได้ถูกต้อง เพื่อให้มนุษย์นี่ได้พ้นโทษพ้นทุกข์ เนื่องจากว่าเฮาบ่ฮู้ทางไปทางมา เมื่อเฮาเจอทางตันแล้ว เฮาก็มีตั้งแต่การทะเลาะเบาะแว้งรบราฆ่ารันฟันแทงกัน บ่ฮู้ว่าจะออกจากปัญหาได้จั่งใด ซึ่งสิ่งที่เฮาถือปฏิบัติกันอยู่ในปัจจุบันนี้นั้น เป็นเรื่องของการผูกกรรม เป็นเรื่องของการจองกรรมจองเวรซึ่งกันและกัน แม้กระทั่งว่าเป็นเรื่องของที่เฮาว่าเป็นศาสนา แต่เฮานั่นพากันไปยึดวัตถุไปสร้างวัตถุขึ้นมา ว่าเป็นศาสนา ว่าจะเจริญรุ่งเรืองศิวิไลซ์สร้างบ้านแปลงเมืองให้มันศิวิไลซ์อันแท้จริงแล้วนั่นเฮาเดินผิดเส้นทาง เพราะการสร้างวัตถุนั่นบ่แม่นหนทางแห่งทางเดินไปสู่ยุคศิวิไลซ์ไปสู่เมืองศิวิไลซ์ไปสู่บ้านเมืองที่ศิวิไลซ์สวยสดงดงาม ไม่ใช่นะ ทางศิวิไลซ์ที่เฮาต้องการไป ที่เฮาเอ่ย ที่เฮากล่าวกันทุกหน่วยงานทุกองค์กร ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา จะเน้นถึงเรื่องความศิวิไลซ์แต่ว่าแนวทางปฏิบัตินั้น มันไปเดินทางไปสู่ความหายนะ หรือที่เรียกว่าบรรลัย มันจะบรรลัย เพราะว่าเป็นเรื่องของการผูกกรรมผูกเวรจองกรรมจองเวรกัน ให้เฮาไปถือวัตถุนั่นล่ะ การให้เฮาไปถือวัตถุไปกราบวัตถุไปไหว้วัตถุ ไปไหว้วิญญาณภูตผีปีศาจต่างๆ เจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆนั้น นั่นเป็นเรื่องของความหายนะ บ่แม่นเรื่องของความศิวิไลซ์เพราะว่าเรื่องมันเป็นเรื่องของโลก เฮาไปยึดโลก เฮาไปหอบโลก กอบโกยโลก มันเป็นเรื่องของโลกแม้กระทั่งเรื่องวัตถุ จริงๆแล้ววัตถุนั้นธรรมชาติให้เฮามีไว้เพื่อเพียงอาศัย สร้างบ้านเรือนเฮ็ดที่อยู่อาศัยเพื่อป้องกันหลบแดดหลบฝน ป้องกันพิษภัยอันตรายจากสัตว์ร้ายต่างๆเท่านั้น บ่แม่นว่าเราจะต้องจำเป็นหยัง ที่เราจะต้องสร้างวัตถุขึ้นมามากมายมหาศาล ทุ่มเทเงินทองไปมหาศาลว่าจะได้ไปสวรรค์นิพพาน เพราะว่าขนาดร่างกายของเรานี่เราก็ไปสวรรค์นิพพานบ่ได้แล้ว เพราะว่าเรายึดร่างกายมันก็เป็นการยึดโลกแล้ว ติดโลกแล้ว เราจะติดโลกทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เรากลับไปเอาวัตถุนี่มายึดเหนี่ยวจิตใจอีก กายสังขารนี่ก็ยึดแล้ว ปั้นวัตถุปั้นนั่นปั้นนี่ขึ้นมา ปั้นรูปนี่ก็ว่าเป็นรูปพระอิศวร รูปนี่ก็พระนารายณ์ รูปนี่ก็พญาครุฑ รูปนี่ก็พญานาค รูปนี่ก็พระพุทธรูป ปั้นขึ้นมาตั้งชื่อขึ้นมาจริงๆแล้วก็คือรูปปั้นนั่นล่ะ แม้นเฮาสิตั้งชื่อเป็นรูปพระพุทธเจ้า เป็นรูปพระอิศวร เป็นรูปพระนารายณ์ เป็นรูปเจ้าแม่นั่นเจ้าแม่นี่ เจ้าพ่อนั่นเจ้าพ่อนี่ พระราชาองค์นั่นพระราชาองค์นี่ก็สร้าง ก็บ่มีความหมายหยัง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของวัตถุ เฮาสิสมมุติชื่อว่าเป็นหยังก็สร้าง ก็เป็นเรื่องของวัตถุ เฮาสิปั้นรูปหน้าตาแบบนี้ เฮาสิว่าเป็นพญาตาก หน้าตาแบบนี้เป็นพญาตาก หน้าตาแบบนี้เป็นพระอิศวร หน้าตาแบบนี้เป็น เฮาปั้น เฮาปรุง เฮาแต่งขึ้นมาเอง คิดเอง ทำเอง เออเอง ธรรมดา ธรรมดา ธรรมชาติแบบนั้นอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องของงานปั้น งานปรุง งานแต่ง งานศิลปหัตถกรรมไปซื่อๆ บ่เป็นเรื่องของว่าจะนำพาให้เฮานี่ได้บุญได้กุศล หรือว่าจะช่วยเฮาได้ หรือว่าจะพาเฮาไปสวรรค์ไปนิพพานได้ นั่นบ่แม่น การจะไปสวรรค์ การจะไปนิพพานนั่น เพิ่นสอนเฮาให้เฮารู้จักปลง รู้จักวางโลก ให้เฮาหนีโลก คำว่านิพพานนี่หมายถึงหนีโลก ถ้าเฮาถือธรรมพระนิพพานได้นั่น หมายถึงว่าบ้านเมืองของเฮานั่นจะบ่มีการพาลกัน จะบ่มีการลบเลวลบลาฆ่ารันฟันแทง หรือว่าอันธพาล พาลกันไปพาลกันมายุ่งเหยิง ต่อสู้รบราฆ่ารันฟันแทงกัน นั่นจะบ่มีเลย ถ้าเฮาถือธรรมะที่ว่าเฮาหนีโลก เฮาหลุดโลก จะบ่มีภัยอันตรายเกิดขึ้นเลย เพราะว่าจั่งใดจั่งใด โลกของเฮาก็บ่แม่นของเฮาซั้นแหล้ว เฮาเกิดอยู่นี่เป็นวิญญาณอยู่ในโลกนี้นั่น เขาบ่ได้ให้เฮาหยัง โลกเขาบ่ได้ให้เฮาหยัง ให้เฮาเกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ทุกข์ทรมาน ฮ้องห่มฮ้องไห้ หัวเราะโกโก้กากากอยู่นั่น มันเป็นเรื่องของโลก เฮาจะทุกข์ เฮาจะทรมานมาก โลกในปัจจุบันนี้นั่น สอนให้เฮารู้ว่า โลกนั่นมันบ่น่าอยู่ บ่น่าอาศัย มันเป็นเรื่องที่น่ากลัว โลกมันน่ากลัว อย่างเช่นภัยพิบัติต่างๆ ดินน้ำลมไฟให้โทษเฮา ทำลายเฮา ทำลายเฮาทุกอย่าง เบียดเบียนเฮาทุกอย่าง แล้วก็มนุษย์ก็รบราฆ่ารันฟันแทงกันเกิดต่อการต่อสู้ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นมามีอานุภาพมากมายมหาศาล มาไล่เข่นฆ่ากัน เพื่อสิแย่งความเป็นใหญ่แย่งทรัพย์แย่งสมบัติกัน นี่ก็หมายถึงว่า เขาจะลงโทษเฮานั่นล่ะ โลกหรือธรรมชาตินั่นถ้าเฮาปฏิบัติบ่ถูกต้อง เขาก็ย่อมจะลงโทษเฮาได้ เพราะว่าหยัง เพราะเฮานั่นเป็นทาสของโลก เฮาเกิดมาในโลก เฮาเป็นทาสของเขา ถ้าเฮาปฏิบัติบ่ถูกต้อง ตามกฎของเขาอ่ะ กฎของโลกคือกฎแห่งกรรมอ่ะ กฎแห่งการกระทำที่บ่ถูกต้องน่ะ หรือทำถูกต้องเขาก็บ่ลงโทษ ถ้าทำบ่ถูกต้องเขาก็ต้องลงโทษ นั่นแหละ จึงมีภัยต่างๆเกิดขึ้น เขาก็จะลงโทษเฮาเพราะว่า เฮาเป็นทาสเขา เขาสามารถลงโทษเฮาได้ทุกกรณี บ่ว่าเล็กบ่ว่าน้อยบ่ว่าหลวงบ่ว่าหลาย เขาจะลงโทษเฮาได้เบิด โทษหลายเขาก็ลงโทษหลาย โทษน้อยเขาก็ลงโทษน้อย เพราะว่าเฮาอยู่ในโลกมันเป็นข้าทาสบริวารของโลก เหมือนเฮาเนี่ยอยู่ในคอก อยู่ในคุก อยู่ในตาราง อยู่ในกรอบ อยู่ในระบบ อยู่ในระบอบ อยู่ในภายใต้อำนาจการปกครองของโลก แม้นจะแยกย่อยออกมาว่าการปกครองของผู้นำประเทศนั่นประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนั่น คือเฮาตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของโลก ที่เขาปกครองเฮานั่น เขาก็ใช้ทฤษฎีของโลกนั่นล่ะ คือให้เขาก็สร้างข้อขึ้นมา สร้างกฎขึ้นมา ของโลกนี่เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรม ของแต่ละประเทศเขาก็เอิ้นว่ากฎหมาย กฎระเบียบวินัยต่างๆ นั่นแหละ เอามากักขังเฮาไว้ เป็นคอก เป็นหลัก เพื่อว่าให้เฮาตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของเขา เขาจะควบคุมเฮาทุกอย่าง โลกก็คือกัน เขาจะควบคุมเฮาทุกอย่าง เฮาเลือกเอาเอง เฮาอยากเฮ็ดแบบใด เฮาอยากทำดี เฮาก็เลือกเฮ็ดเอา เฮาอยากทำชั่ว เฮาก็เลือกเฮ็ดเอา เฮาเลือกแบบนั้นแล้วนั่น เท่ากับว่าเฮาเลือกทำ เลือกกระทำ เท่ากับว่าเฮาเรียกบุญหรือเรียกบาปมาให้เจ้าของนั่นเอง มันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นในโลกปัจจุบันเนี่ยนะ เขาจึงแสดงการลงโทษให้เราเห็น เพื่อว่า เราจะได้รู้ ว่าโลกของเรานี่มันน่ากลัว มันบ่เป็นตาอยู่แล้ว มันมีแต่เชื้อโรค โลกของเราจริงๆแล้วเนี่ย แม่นสิบ่เขาสิบ่แสดงให้เรารู้ว่ามีเชื้อโรค ก็เต็มไปด้วยเชื้อโรค เต็มไปด้วยจิตวิญญาณ จิตวิญญาณนั่นแหละคือเชื้อโรค เป็นเชื้อโรคก็คือ ตัวโลภโกรธหลงนั่น คนที่เกิดอยู่ในโลกได้ก็เพราะว่าเขามีเชื้อโรค มีโลภโกรธ มีโลภโกรธ โลภโลภ โลภหลง อยู่ในโลกนั่นแหละ ซึ่งก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณว่าจะได้เกิดหรือบ่ได้เกิด ถ้าเจ้ามีความโลภหลาย เจ้าก็ได้เกิดมาอยู่ในโลกเป็นข้าทาสบริวารของโลก ซึ่งโลกเขาก็ต้องการให้เฮาโลภนั่นล่ะ เขาก็โลภ เขาก็ คิดที่จะหาทรัพย์หาสมบัติหานั่นหานี่ โลภ เขาก็เลยมาดูดเอาทรัพย์กับเฮา หลอกเขาว่าจะได้ไปสวรรค์นิพพานจังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่น โดยเขาบ่ได้มีเมตตาสงสารเฮาเลยเด้ นั่นแหละจึงเป็นเรื่องการผูกกรรมผูกเวรกันอยู่ในโลก มันก็เลยได้รับโทษรับภัยในโลกปัจจุบัน เพราะว่า สมบัติของโลกมันมีจำกัด เมื่อมีจำกัดแล้วนั่น เมื่อ ถึงจุดใดจุดหนึ่งที่ว่าทรัพยากรของโลกมันจะหมดไป เพราะว่าเราเอาไปปรุงไปแต่งนั่นแต่งนี่สร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมาหลาย มันก็เบิดไป มันก็ไปกองอ้อเนาะอ้อแยะอยู่หม้องใดหม้องหนึ่ง หม้องหนึ่งรวยรวยเป็นภูเขาเหล่ากอเงินนั่น หม้องหนึ่งก็จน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 ติดดินน่ะ มันก็เลยแบบว่า มันเบิด เมื่อมันเบิดก็เลยได้รบราฆ่ารันฟันแทงกัน จองกรรมจองเวรกันอยู่ในโลกนี่ล่ะ ยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงยองกันอยู่ในโลก บ่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นมนุษย์หรือเทวดาเทพพรหม ก็ยองกันอยู่ในโลกนี่ล่ะ กูรวย กูจังซั่น กูจังซี้ กูดีจังซั่น กูดีจังซี้ มึงบ่ดีจังซั่น มึงบ่ดีจังซี้ มึงทุกข์มึงยาก มึงลำบากลำบน กูเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มึงศาสนานั่นศาสนานี่ มึงประเทศนั่น มึงประเทศนี่ ของกูของมึงแย่ง นั่นแหละคือการยื้อแย่งแข่งขัน ทรัพย์สมบัติของโลกไว้เป็นของตน ผู้ใดเอาไว้ได้มากก็ว่าเจ้าของสิใหญ่คับโลก อยากยิ่งใหญ่นั่นล่ะ โตยิ่งโตใหญ่นี่ล่ะ ที่มันเฮ็ดให้ โลกต้องเดือดร้อนวุ่นวายอยู่ก็คือ ยึดเอาโลกมาเป็นของเจ้าของ ทั้งที่โลกเขาก็บ่ได้ให้เฮาดอก หันจะเอานั่นแหม จะหอบกอบโกยนั่นแหม เขาเรียกว่าว่าหอบฟางนั่นแหม แม้กระทั่งศาสนาก็ยังกอบยังโกย คิดวิธีปรุงแต่งสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมา บ่แม่นหยังเด้ บ่แม่นว่าสิช่วยมนุษย์ให้มนุษย์ ได้ไปสวรรค์ไปนิพพานจริงๆเด้ แต่เป็นกลลวง เขาเรียกว่าเล่นกล เล่นกลหลอกมนุษย์ให้มนุษย์นั้นหลงเชื่อตามปิดหูปิดตา เพื่อหยัง เพื่อที่ตนจะได้ทรัพย์สมบัติของโลกมาเป็นของตน ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นั่นแหละ จึงเป็นเรื่องของโลกที่จะจองกรรมจองเวรกัน เมื่อสะสมสมบัติไว้หลายๆ ผู้ใดมีสมบัติหลายผู้นั้นก็จะได้รับโทษ ซึ่งก็จะถูกการปล้นจี้ลักขโมย ถูกการฆ่าลันฟันแทง เขาจะแย่ง เขาจะปล้นเอาทรัพย์ เขาก็ฆ่าทิ่มนั่นแม่จ้ะ นั่นล่ะ มันก็เลยต่อสู้กันอยู่จั่งซี้ล่ะ เพราะฉะนั้น ความศิวิไลซ์สิบ่เกิดขึ้นเลย แม้นว่าเฮาสิรวยปานใดสิสร้างพระพุทธรูปใหญ่ปานใด สร้างวัดใหญ่ปานใด เจดีย์งามปานใดก็สร้าง อันนั้นล่ะคือความหายนะ เพราะว่าสมบัติของโลกมันจะหมดไปจากการก่อสร้าง เนื่องจากว่าผลาญสมบัติเผาผลาญสมบัติ แล้วสมบัตินั้นมันจะไปตกกองอยู่กับกลุ่มของบุคคล ฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายเสีย ฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายได้ มันก็เลยมีได้มีเสีย ก็เลยเป็นเรื่องของโลก ดังนั้น มันก็เลยต้องได้รับโทษอยู่ มีโทษอยู่นะ บ่แม่นทางที่ว่าจะได้ไปสวรรค์นิพพาน เป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้รบราฆ่ารันฟันแทงกัน คิดว่าถ้าเจ้าของได้มีเงินหลายๆหลายๆ หาวิธีการให้เจ้าของรวยหลายๆหลายๆ โดยใช้วิธีต่างๆ เล่นกลต่างๆ หลอกลวงชาวบ้าน หลอกลวงมนุษย์ทั้งหลายมาจั่งซี้ มันก็บ่พ้นกรรมนั่นล่ะ เมื่อบ่พ้นกรรมแล้วนั่น มันก็ต้องได้รบกัน มันก็มีบวก มันก็มีลบ มันก็เลยต้องลบ ลบกันนี่หมายถึงว่ากูสิลบเอาผู้อื่นถิ่มให้เหลือแต่กูนั่นแหม กูสิฆ่ามึงถิ่มให้เหลือแต่กูนี่แหม การลบกัน การลบราฆ่ารันฟันแทงกัน คือเป็นการทำลายผู้อื่นให้เจ้าของนี่ได้อยู่ดีกินดีมีสุข ได้ยิ่งใหญ่โด่งเด่นดัง จากใหญ่คับโลก อยากกินโลก อยากกินแม้กระทั่งจักรวาล โมมเอา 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 นั่นแหมจ้ะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้แล้ว เราจะมาถามหาความเจริญรุ่งเรืองศรีวิไลบ่ได้เด้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการบรรลัย กอบโกยมาเข้ามาเข้ามาเข้า มันก็ลบกัน เห็นบ่ มันก็บรรลัยแล้วบรรลัยอีก บรรลัยแล้วบรรลัยอีก มันเป็นการผลาญสมบัติเล่นถิ่มซื่อๆ บ่เกิดประโยชน์ แม้กระทั่งศาสนาก็บ่เกิดประโยชน์ เห็นบ่ สร้างมางามปานใดก็หนีบ่พ้นระเบิด หนีบ่พ้นค้อนทุบ สมัยก่อนใช้ค้อนทุบ สมัยนี้ใช้ระเบิดหนักขึ้นหนักขึ้น ใช้ปืนใช้ ปรมาณูบัดนี้เรียบร้อยแม่นสิสร้างมางามปานใดทุ่มเทเงินทองไปมหาศาลที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เด่นดังขลัง แล้วขลังอีกขลังนักขลังหนากะสร้าง เจอปรมาณูเขาก็เรียบร้อยเป็นหยังจึงเจอปรมาณูเพราะว่าแข่งขันกันใหญ่นั่นแหละโตใหญ่นั่นแหละจ้ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้นั่นแสดงให้เฮารู้ว่า ศาสนาก็เพียงแค่ว่า เป็นสิ่งที่นำมาใช้ในการ เรียกทรัพย์เรียกสมบัติเข้าไปบำรุงอีกหน่วยหนึ่งเท่านั้น บ่แม่นเรื่องของศาสนาที่แท้จริง บ่สามารถจะเฮ็ดให้โลกสงบได้บ่สามารถเฮ็ดให้ประเทศใดประเทศหนึ่งประเทศของเจ้าของสงบร่มเย็นได้ เพราะว่ามันบ่แม่นความเมตตา มันมีแต่หอบแต่กอบแต่โกยกูสิเอากูสิโกงกูสิหลอกกูสิลวงกูสิต้มกูสิตุ๋นโดยใส่ผีใส่วิญญาณใส่พิธีกรรมนั่นพิธีกรรมนี่เฮ็ดให้มันคือเฮ็ดให้มันเด่นให้มันดังให้มันขลังให้คนหลงเชื่อเขาตามปิดหูปิดตามวลมนุษย์ไว้ เพื่อที่จะเรียกทรัพย์เรียกสมบัติเรียกลาภเรียกยศให้เจ้าของยิ่งใหญ่ครับโลก ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องความยิ่งใหญ่ของมนุษย์นั้น ที่โลกเขายอมรับที่โลกเขายอมแพ้ ที่โลกเขาสิปลดสิปล่อยเฮาได้ ออกจากภัยพิบัติออกจากความทุกข์ความเดือดร้อนนั่นความยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกเขายอมรับนั่นก็คือการที่เฮาบ่ไปยึดโลกเขาเฮาบ่เอาเขานั่นแหม เฮาบ่เอาเฮามีแต่ปลงเฮาสิวางเขาเพื่อเฮาสิหนีเฮาสิพากันหนีจากโลก ถ้าเฮาปลงเฮาวางเขาได้นั้นโลกเขาสิเสียใจ เหมือนกับผู้ที่มีกิเลสหลายนี่เฮาบ่ไปยึดบ่ไปถือ ของเขาธุรกิจของเขาเฮาบ่สนับสนุนธุรกิจของเขาเฮาบ่สร้างเฮาบ่แปลงสิ่งที่บ่เป็นประโยชน์สิ่งที่มันสิหนักโลกอีกต่อไปสิ่งที่เป็นทรัพยากรทำลายทรัพยากรของโลกนี่เฮาบ่ทำอีกแล้วนั่น มนุษย์เฮาก็เป็นตัวโลกผู้ที่เขาเป็นโลกแท้ๆล้วนๆนี่เขาสิบ่พอใจเขาสิเสียอกเขาสิเสียใจเขาสิโกรธเขาสิเคืองมาก แต่ถ้าหากว่า เฮายึดกับเขาเขาจะพอใจเขาสิดีใจเขาสิภูมิใจหลาย นั่นคือเฮาสิเป็นทุกข์ต่อไปถ้าเฮาวางได้นั่นเขาสิเสียใจแต่เขาก็ทำอีหยังเฮาบ่ได้ดอกยิ่งเฮาวางได้เท่าใด เฮาปลงเฮาวางมีครูบาอาจารย์พาเฮาปลงเฮาวางได้นั่น โลกเขาก็ย่อมสิ จะวางเฮาคือกัน เพราะว่าเฮาไปยึดเขา เขาบ่ได้ยึดเฮาเด้ แต่ก่อนเฮาสิวางเขาได้นั้น เขาก็ต้องทดสอบเฮาคักเฮาแน่ ทดสอบว่ามึงสิวางกูอีหลีติ มึงแน่ใจติว่ามึงสิวางกูน่ะ เฮ้อ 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 เขาจะทดสอบเฮาบักบ่มีแนวคือ ว่าเฮาสิวางโลกได้อีหลีติ เพราะโลกนั่นน่ะ เขาบ่อยากให้เฮาวาง เขาบ่อยากให้เฮาหลุดโลก เขาบ่อยากให้เฮาพ้นโทษพ้นทุกข์ เขาบ่อยากให้เฮาพ้นจากการเป็นขี้ข้าทาสบริวารของโลกนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นผู้สิพาเฮาวางได้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็จึงต้องต่อสู้อย่างมากมายมหาศาล ให้คำนึงให้คิดถึงความวิริยะอุตสาหะของเพิ่น ที่เพิ่นพยายามสิพาเฮาหลุดโลกพ้นโลก หนีจากความทุกข์ความเดือดร้อนไร้นั่น เพิ่นทุกข์ยากเพิ่นลำบากแสนเข็ญส่ำใด ให้เฮาคำนึงถึงตรงนี้ ให้เฮาเคารพนับถือศรัทธาในเพิ่น ที่เพิ่นลดเพิ่นละเพิ่นปล่อยเพิ่นวางสมบัติของโลกตรงนี้ได้ นั่นล่ะผู้เพิ่นถือธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ เพิ่นจึงเรียกว่าเอามาอวตารมาเกิดเป็นพระศรีอริยเมตไตร เพื่อว่าจะพาเฮาทั้งหลายหนีโลก หนีจากความโลภความโกรธความหลงได้ แล้วเฮาจึงจะพ้นโทษพ้นทุกข์ได้ เฮาก็หนีอยู่ในโลกเขานี่แหละ แต่เฮาหนีทางจิตหนีทางใจ เฮาบ่ยึดเอาสมบัติของเขาว่ามาเป็นของกูของกูของกู เมื่อเฮามีสมบัติบาดนี้ เฮาจึงได้ใช้อุบายสมบัติต่างๆที่เกิดขึ้นจากพระธรรมเนี่ย พระธรรมจะเกิดจากแรงศรัทธาเด้ เมื่อแรงศรัทธาเกิดขึ้นจะสิพาคนหนีโลกเนี่ย โลกทั้งหลายก็จะปั่นป่วนได้บาดนี้ มันจะปั่นป่วนวืบวาบวืบวาบวือวาบวือวาบวือวา เกิดโกลาหลวุ่นวาย เพราะว่าหยังเขาบ่อยากให้จิตวิญญาณนั้นหนีโลก เขาย้านโลกนี่บ่อุดมสมบูรณ์ เขาย้านเขาบ่อุดมสมบูรณ์ เขาย้านเขาบ่มีข้าทาสบริวาร นั่นแหละ มันจึงเกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงก่อนที่มวลมนุษย์ทั้งหลายจะได้หันมาหาศีลหาธรรมเนี่ย มันจึงได้มีภัยพิบัติเกิดขึ้นหลาย เฮาจึงต้องพยายามอดทนเด้อ อดทนแล้วดูแลเจ้าของให้มันดี เฮาจึงจะรอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆ บ่ว่าจะหยังก็ซ่าง เฮาก็ฮู้อยู่แล้ว นั่นแหละล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่น่ากลัว เฮาจึงสิวางโลกได้ เฮาย้านโลก เฮาเบื่อโลก เฮาแหนงนายโลก เฮา เฮาบ่ชอบโลก เฮาเกลียดโลกแล้ว เฮาอยากหนีโลก เหมือนเฮาเกลียดคนที่เฮาว่าเฮาฮักอะ เฮาซังมันละ ซังมันแล้ว ซังมันแล้ว อยากหนีนั่นแหละ เฮารู้แล้วนั่น เฮารู้บ่แม่นว่าเฮาจะเอาความรู้นี่มาอ่านมาเว้าให้คนฟังซื่อๆ แล้วหาลาภเข้าเจ้าของอีก มันก็บ่แม่น มันก็บ่จบ เฮารู้แล้วให้เฮาวาง เฮาปลง เฮาวาง เฮาฮู้จักวาง ฮู้จักยึด ฮู้จักถือ เฮาสิยึดหยัง เฮาสิถือหยัง เฮายึดธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นก็คือเรื่องของการปลงการวางนั่นล่ะ เฮามาวางกับธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นล่ะ แล้วบัดนี้ผลตัวนี้นี่จึงเป็นกลไกที่เฮาจะเอาไปแก้กลไกของโลก เพื่อให้ชาวโลกได้พ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นโรค พ้นภัย เอากลไกตัวนี้ กลไกที่มวลมนุษย์ทั้งหลายวางกับธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ไปแก้กลไกของโลก ที่เขาเอามาเล่นกลมาผูกมามัดเฮาไว้ ให้เฮาหลงโลก ให้เฮาติดโลก ให้เฮาทุกข์ เฮาทรมานอยู่ในโลก จึงเป็นเรื่องหน้าที่ของพระธรรมเพิ่น เพิ่นเอิ้นว่าธรรมยุคใหม่ ยุคของพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็นธรรมิกราช ธรรมมหาราช ธรรมมหาราชา ซึ่งเป็นธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก บ่มีอันใดจะมาเปรียบปานนั่นเอง เมื่อนำตัวนี้ไปแก้ได้แล้วโน่นแหละ เฮามาศรัทธาธรรมะของเพิ่นโน่นแหละ ความศิวิไลซ์จั่งสิเกิดขึ้น แม่นเฮาจะไปเฮ็ดหยังก็ซ่าง ไปทำธุรกิจหยังก็ซ่าง ก็บ่ศิวิไลซ์ โตศิวิไลซ์นั่นก็คือโตธรรมะ องค์ธรรมะ โตมนุษย์ มวลมนุษย์ ซึ่งพระธรรมเพิ่นจะไปอนุเคราะห์เกื้อกูลมนุษย์